สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครที่ติดตามข่าวบันเทิงคงจะทราบเลยครับว่าผู้ชายที่ถูกหญิงสาวรายนี้ออกมาแฉคือใคร แฉเรื่องอะไรครับเขาออกมาโพสต์แฉนะครับแฟนของดาราสาวคนดังคนหนึ่ง ไม่ยอมจ่ายเงินค่า PR สาวร้านเหล้าโอ้โห และที่สำคัญคือรวยมากครับผู้ชายคนนี้นะครับเขาบอกเนี่ยรวยก็รวยแถมพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศมีการจุดพลุ และ เพิ่งจะขอแฟนสาวแต่งงานไปสดๆร้อนๆนี่เองนะครับแต่ปรากฏว่ากลับเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่ายเงินครับพอมีการไปทวงเนี่ยกลับถูกบล็อกทุกช่องทางเลยนะครับเนี่ยครับวันที่2มกราคม2565นะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเนี่ยเขาออกมาโพสต์แฉแฟนดาราสาวคนดังคนหนึ่ง นะครับไม่ยอมจ่ายบิลค่าอาหารครับแล้วก็ค่า PR ของสาวๆอีกหลายคนรวมเป็นเงินกว่า 80,300 บาทนะครับเนี่ยครับมีการโพสต์ภาพแฟนดาราคนดังกล่าวลงในโซเชียลเลยครับขณะมาใช้บริการที่ร้านเนี่ยครับโอ้โหกลับไปเบี้ยวหนี้ไม่ยอมจ่ายเขานะครับโดยเจ้าของโพสต์เนี่ยระบุข้อความนะครับว่าไม่เข้าใจคนเรารวยก็รวยพาแฟนสาวไปเที่ยวต่างประเทศจุดพลุอลังการนู่นนี่นั่นแต่แค่เงิน CR วงเล็บไม่จ่ายบิลไม่ยอมจ่ายคืน พอไลน์ไปขอร้องวิงวอน ก็กลับบล็อกเราทั้งไลน์ทั้ง IG ทั้งเฟซคืองงเพราะนางยังเข้ามากดไลค์รูปเป็นเฟซอยู่เลย นี่มากดไลค์รูปในเฟซแล้วก็บล็อกทุกช่องทาง เบี้ยวหนี้นะครับพอมีการทักไปทวงเงินเนี่ยก็บล็อกเรา ล่าสุดครับขอแฟนแต่งงานนี่เขาบอกก็ขอให้รักกันนานๆหนี้สินที่ติดไว้ชาติหน้าค่อยมาใช้เราก็แล้วกันทำใจอโหสิกรรม นี่โอ้โห รู้เลยนะครับใครที่ติดตามข่าวบันเทิงเนี่ยก็ต้องบอกว่ารู้เลยจริงๆว่าเป็นใคร แต่จะจริงจะเท็จอะไรยังไงเนี่ยคงจะต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่ฝ่ายเดียวคือฝ่ายทาง สาวที่เป็นเหมือนจะเป็นสาว PR ออกมาบอกว่าถูกเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายเงิน 80,000 กว่าบาทรวมค่าเด็กๆ PR ค่าอาหารในบิลนี่ก็จะเห็นชัดเจนนะครับเขามีการลงบิลให้เห็นชัดเจนด้วยว่าติดค่าอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ติดไว้ เยอะด้วยนะครับ ผมไม่ขออนุญาตบอกนะครับว่าเป็นใครแต่ว่ารวยนะครับชอบพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศ และที่ชัดเจนก็คือล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะขอแฟนสาวแต่งงานที่ต่างประเทศนะครับที่ต่างประเทศด้วยนี่ครับจริงเท็จอะไรยังไงก็น่าจะต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่านะครับเพราะว่าสาวเขาออกมาแฉแบบนี้เนี่ย บอกว่าเนี่ยไปเที่ยว เบี้ยวจ่ายบิลค่าอาหารค่า PR สาวร้านเหล้านะครับแถมพอทักไปทวงถูกบล็อกทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อครับหลายคนก็ยิ้มแล้วรู้ว่าเป็นใครนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ